สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด โซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ และโพสต์คลิป ลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า FC โง่ FC ฝ่าย หาเงินไม่ทันอ่วม งานนี้ หาเงินหลักแสน หลักหมื่น ถลุง FC สนองความตั้งใจ ของไอ้อีจำเลย ขอทาน ระยำ ส้นทรีน สร้างความเชื่อไม่เท่าไหร่ แต่หลอกแดก แต่เงินของคนอื่น อันนี้ไม่ไหว สันดานหยาบ เคยตัวไร้ยางอาย ฝ่ายตัวไหน อยากจุดเทียนชัย ราคา 2599 มี 9 ต้น รวม 23,391 บาท แอดไลน์ไปเด้อ
ไปได้บูรณะองค์ปู่ค่ะทุกคนนะคะ
ใช่ครับเราต้องใช้เงินบูรณะเยอะ
เน้นย้ำนะคะเป็นที่ระลึกในวันงานบวงสรวงองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าใครที่ท่านใดต้องการที่จะเขาเรียกว่าอะไรจุดเทียนชัย
ครับ
จุดเทียนชัย
คือชัยมีอยู่9ต้นนะครับที่เป็น
มีอยู่ 9 ต้น
เทียนนพเคราะห์สะเดาะเคราะห์
เทียนนพเคราะห์สะเดาะเคราะห์9ต้นนะคะต้นละ
ครับ ต้นละ2,599 บาท
2599
ครับมีแค่9ต้นเท่านั้น
มีแค่9ต้น2599นะคะทุกคนมีแค่9ต้นนะคะ
ครับ
ส่วน เทียนนะที่ประจำวันเกิด
ที่จะไม่เกิดก็เป็นเจ้าของคนที่เขาสร้าง
เจ้าของแต่ว่าเจ้าของคนที่เขาสร้างนะคะทุกคนเจ้าของที่สร้างนะคะก็อันนั้นไม่เกี่ยวกัน
ใช่ครับ ก็ชี้แจงครับใครอยากจุดเทียนนพเคราะห์มีอยู่9ต้นเท่านั้นนะครับแจ้งแอดมินได้เลยนะครับโอนตังมาแจ้งแอดมินลงชื่อไว้วันงานมาจุดที่หน้างาน
ก็แจ้งที่แอดมินได้เหมือนเดิม มาจุดที่คือเพราะว่าเราอยากได้ชื่อ
ใช่ครับ
นะคะชื่อได้ชื่อ9ท่าน
ครับ
นะ2,599 บาทต่อ 1ต้นนะคะเทียนก็รายชื่อก็จะแอดมินจะได้จดไว้นะคะเวลาวันงานเราจะได้ประกาศแล้วก็ให้มายืนรอจุดเทียนกันนะคะทุกคน
9 บาทครับ ต่อหนึ่งต้น ใช่ครับ
ก็จะประมาณนี้นะคะ
ป้าชอบสีอะไรครับ
47นะคะทุกคน
457 ครับ
คุณพรือใบนาด ก็ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มเช่นกันนะคะ โดยได้มีการ โพสต์ข้อความว่า มึงจะให้พวกขี้ข้ายูทูบเบอร์ ที่ผิดกฎ ที่มึงตั้งไว้ ให้รับผิดชอบ กับการกระทำ ใส่หัวไป ข้ามเลยละกัน กูอยากถามมึงกลับบ้างว่า ทุกอย่างที่มึงทำ ทำไม มึงถึงไม่รับผิดชอบกับการกระทำของมึง ทำไมมึงถึง ปฏิเสธตลอด แล้วแต่ละคดีที่มึงโดนมึงรับผิดชอบอะไรบ้าง ไอ้สันเขื่อน มึงพูดจา เหมือนมึงเป็นเจ้าเมืองผู้ยิ่งใหญ่ โถโถโถ ไอ้ขอทาน เมาเหล้าขาว ไอ้ศาสตร์
เหตุการณ์วันนั้นลุงก็พยายามที่จะให้คนที่นะครับ ที่ผิดกฎนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเกิดขึ้นนะ ให้ รับผิดชอบกับการกระทำก็คือให้กลับบ้านนะครับ เป็นการลงโทษนะครับก็คือผิดกฎแล้วนะครับคุณผิดกฎแล้วเราก็ให้ออก จากพื้นที่ แต่ปรากฏว่าช่างพงนะครับก็อยากจะกลับแม่มาต่อยด้วย ก็ที่มาที่ไปก็เป็นดังนั้นนะ ถามว่าลุงพลนะครับป้าแตนโกรธไหมโกรธช่างพงโกรธแม่มาต่อยไหม คือลุงอ่ะ อยากแก้ไขปัญหาด้วยการใช้มติที่ประชุมนะครับว่าถ้าคนเราทำผิดนะครับก็ต้องยอมรับผิด นั้นๆนะครับ ถึงจะเป็นสุภาพบุรุษ ถึงจะเป็นสุภาพสตรีนะครับที่มีความรับผิดชอบนั่นแหละนะครับ ท่านก็ไม่อยากให้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งและออกไป นะครับก็เป็นเรื่องกินแหนงแคงใจกันนะครับไม่ชอบนะครับลุงไม่ชอบอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ ถ้าออกไปก็ออกไปดีๆนะครับ ถ้าผิดก็ยอมรับว่าผิดแล้วก็ ออกไปก็แค่นั้นเองนะครับก็ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันคุณยูโรนิลาเศรษฐีสวัสดีครับ คุณกนพรมาชัยสวัสดีนะครับ คุณพรธิราสวัสดีครับคุณทิมมี่สวัสดีครับ พยอมสวัสดีครับ ทีนี้วันนั้นนะครับลุงก็ได้สอบถามทางกัปตันน้ำซิ่งกับน้องไอซ์ว่า แล้ว กัปตันน้ำซิ่งกับน้องไอซ์จะอยู่ต่อหรือว่าจะกลับ กับช่างพง กัปตันน้ำซิ่งก็บอกว่า แรกๆก็รู้สึกอึดอัดใจอยู่นะสำหรับกัปตันน้ำซิ่งก็บอกว่า ผมมากับช่างพง ผมขอกลับครับ ทางช่างพงก็ กัปตันน้ำซิ่งก็ สุภาพนะครับก็สุภาพ ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับลุงนะครับ น้องไอซ์นะครับแฟนกัปตันน้ำซิ่งนะครับวันนั้นร้องไห้นะครับ น้องไอซ์เพิ่งจะเข้ามาอยู่ที่จำปาดงนะครับเพราะว่าน้องไอซ์เพิ่งคลอดลูกมานะ คือลูกชายหรือลูกสาวไม่รู้คนเล็กนะครับของกัปตันน้ำซิ่ง ยังอันนี้อยู่นะครับน้องไอซ์ก็เสียสละนะครับให้ พ่อแม่หรือ ญาติอะไรนี่แหละที่ดูแลลูกให้นะเพื่อที่จะน้องไอซ์เนี่ยมาอยู่กับตันน้ำซิ่งเพื่อที่จะมาทำคลิปมาถ่ายคลิปนะครับช่วยกัปตันตอนนั้น เขาก็เลยเลือกที่จะกลับนะครับน้องไอซ์นี่ร้องไห้นะครับวิ่งไปที่รถ ลุงยังจำภาพนั้นได้นะครับไม่ใช่ว่าลุงจำอะไรไม่ได้ ส่วนนายโพธิก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการทำคลิปนะครับ การทำคลิปต่างๆชอบทำแบบนั้นแบบนี้ก็ ปรึกษาก็พูดคุยกันอยู่เรื่อยๆนะครับ จนวันนั้นนายโพธิก็ มี คำพูด ที่บอกว่า ป้าอิจฉาหรือที่เขาทำคลิปได้มากกว่า หรืออะไรพวกนี้ประมาณนี้นะครับ เท่าที่จำได้คือประมาณนี้ จริงๆความอิจฉามันไม่ได้มีหรอกครับ นะเพราะช่วงนั้นเราไม่ได้กำหนดว่าใครจะต้องทำคลิป วันละกี่คลิปนะครับ แต่ช่องของนายโพธินี่จะเยอะกว่า ทุกคนนะครับ30 กว่าคลิปนะครับในแต่ละวันแทบจะต้องไม่ทำงานอะไรเลยนะครับชั่วโมงนึงประมาณ 5-6 คลิปนะครับ นะ4 คลิป 5 คลิปต่อชั่วโมงนะครับ คนอื่นทำงานไม่เป็นนักตายก็ไม่มีคลิปลงนะครับเพราะนายโพธินี่บิ้วอยู่ตลอดแล้วก็ลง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  ก็วันนั้นนายโพธิ ก็มีความรู้สึกนะว่า เฮ้ย ป้าอิจฉาผมใช่ไหมที่ผมทำคลิปได้เยอะ จริงป้าลุงไม่ได้อิจฉาหรอกครับนะทุกคนก็ถ่ายทำชีวิตลุงพลป้าแตนนี่แหละนะครับไม่ได้ถ่ายที่อื่นหรอก นะแต่การทำคลิปที่มากจนเกินไปนะครับ FC เขาก็ไม่ได้ว่าจะดู ช่องอื่นอะไรมากมายเพราะว่ามันเป็นการถ่ายทำอยู่ในพื้นที่นะครับ ก็เป็นที่มาที่ไปของวันนั้นของนายโพธินะนายโพธิก็จบอยู่แค่ประเด็นนั้นนะครับ แล้วนายโพธิก็เลือกที่จะ จำเบจะกึมเนี่ย ก็เลือกที่จะเดินทางออกไปนะครับ เดินทางออกไปจากจำปาดง